ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแก้มบุ๋มจอมป่วนนะคะ วันนี้แก้มก็จะมาทำเป็นเมาส์มอย EP แรกกันนะคะ ก็สำหรับช่องแก้มบุ๋มจอมป่วนกันนั่นเองนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราขออนุญาตติดไมค์แป๊บหนึ่งนะคะพอติดไมค์เสร็จแล้วก็อาจจะได้ยินด้วยนะคะ ก็คือเมาส์มอยเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่เรื่องแรกนะคะ ก็เรื่องแรกก็คือตั้งแต่แก้มจบป .6/2 กันนะคะ ที่โรงเรียนเก่านะคะ ก็จะเป็นเรียนตั้งแต่ป .1 ถึงป .6 นะคะ อนุบาลเราไม่ได้เรียนที่นี่นะ แต่ว่าบุ๋มเรียนที่นี่นะคะ ทุกคนก็คืออนุบาลบุ๋มเรียนที่นี่นะคะ ทุกคนก็คือตามเมื่อกี้มองอยู่กับตากล้องเลยเนี่ย นะคะ ก็คือบุ๋มเรียนอนุบาลที่นี่นะคะ บุ๋มมาเรียนอนุบาลที่นี่ตอนไหนนะ ตอนอนุบาล3นะคะ แต่แก้มไม่ได้เรียนนะ แก้มเรียนโรงเรียนที่แถวๆบางขุนเทียนนะคะ ก็คือกรุงเทพนะคะ แต่ว่าเพราะว่า ตอนนั้นก็กำลังจะขึ้นอนุบาล2นะคะ แล้วพอมาย้ายที่นี่ก็ขึ้นป .1 เลย เพราะอายุได้นะคะ ทุกคนก็เข้าเสร็จก็เรียนตั้งแต่ป .1 นะคะ ที่ โรงเรียนนั้นนะคะ ก็มาถึงจนป 6/2 นะคะ ก็จบไปวันที่ 9 เมษายนนะคะ พ.ศ. 2564 นะคะ ก็ได้จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/2 นะคะ ก็จบเสร็จนะคะ ก็วันที่ 9 เนี่ยเราก็มารับใบไปรษณียบัตรนั่นแหละ ทุกคนก็มารับใบจบนะคะ แล้วก็มีไปกินเลี้ยงกับเพื่อนด้วยนะคะ ก็คือ กินก่อนพอเรารับไปรษณียบัตรเสร็จว่าเขาก็ผูกพวกสายสิญจน์นะเต็มมือเลยแต่วันนี้เราออกไปแล้วนะเพราะมันดำนะคะ ทุกคนก็ผูกเป็นพวกสายทรงสายสิญจน์นะคะ ให้กับเด็กนะคะ แล้วก็พอผูกสายสิญจน์เสร็จแล้วก็เพื่อนก็ให้ของขวัญกันเต็มเลยห้อง2ห้อง3ห้อง2ให้กันหมดเลยนะคะ ก็ ห้องเราก็ไปให้ห้องเขาห้องเราเขาให้เราสลับกันเนี้ยนะคะ ทุกคนพอ ให้เสร็จก็เราได้ก็คือนัดเพื่อนไว้แล้วไม่เกิน5คนนะคะ ก็ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ เพราะว่าเพื่อนเราแบบที่กลุ่มๆจริงๆอ่ะไม่เกิน5คนนะคะ ทุกคนก็ ไม่เกิน10คนนะคะ ทุกคนก็ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวแถวท่าน้ำวัดหลักสี่กันนะคะ ก็ไปนั่งกันนะคะ ก็นั่งกินกินไปกินไปแล้วก็ไปเดินชมวัดหลักสี่อีกหน่อยนึงนะคะแล้วก็เลยแยกย้ายกันกลับบ้านนะคะ แต่ตัวแก้มก็ ไปไหนนะไปร้านมินิมาร์ทค่ะทุกคนไปร้านมินิมาร์ทไปเป็นรูปจบมานะคะ ก็เป็นพวกรูปที่เขาถ่ายรูปหมู่กันนะคะ ที่โรงเรียนนะคะที่เราเรียนเนาะก็ครูก็นัดหมายนะคะ หลังจากที่วันที่9นะคะ ก็ก่อนที่ว่าจะรับใบจบเนี่ยครูก็นัดหมายว่า เดี๋ยววันที่16ต้องมาอีกรอบนะคะ นักเรียนก็คือแบบว่าต้องมาเอาเป็นใบเอกสารนะคะ ที่ต้องยื่นให้โรงเรียนใหม่นะคะ ที่ว่านักเรียนจะไปสมัครโรงเรียนไหนก็ไปยื่นนะคะ ก็ได้ไปรับมาวันที่16วันที่16นะคะเขานัดรับ9โมงและเราไปเร็วกว่านั้นก็คือต้องนั่งรอค่ะ แล้วก็พบเพื่อนก็ในห้องบ้าง แล้วก็ห้องต่างอ่างมั่งนะคะ ต่างๆนะทุกคนก็ไปเจอนะคะ แล้วก็มีร้านขายน้ำอยู่ร้านหนึ่งนะคะ ก็ต้องเดินไปซื้อนะคะ ก็คือแบบพอเราจะเรียกใช่ไหมเขาก็วิ่งเลยพอแล้วเขาจะเรียกก็วิ่งเลยนะคะนี่รอบนิดนึงนะคะทุกคนก็หลังจากวันที่16นะคะแล้วก็แก้มก็มาวันที่25เป็นวันอาทิตย์มากนะคะก็คือที่แก้มพูดมาเนี่ยเป็นเดือนเมษายนนะคะเดี๋ยวถ้าในเดือนพฤษภาเดี๋ยวเราจะพูดนะคะก็คือวันที่25เมษายนนะคะก็พ.ศ. 64นี่แหละแก้มก็ได้ไปเดินทางไปสมัครเรียนโรงเรียนใกล้ๆกันเลยนะคะก็อันนี้จะเป็นโรงเรียนบุ๋มไอโรงเรียนเก่าอันนี้โรงเรียนใหม่ก็จะอยู่ข้างๆกันนะคะแต่ว่าเว้นถนนหนึ่งนั่นเองนะคะก็เราก็ได้ไปสมัครมาแล้วนะคะแต่ว่าเหลือสอบนะคะก็คือเหลือสอบกับมอบตัวนั่นเองนะคะแต่ว่า สอบอ่ะเขาเลื่อนมาเป็นสอบวันที่22พฤษภาแล้วนะคะทุกคนก็ สอบปกติสอบ8นะคะน่าจะใช่แล้วก็ปกติมอบตัววันที่13หรือ12นี่แหละก็ถ้าแบบยังสถานการณ์โควิดดีขึ้นก็ได้มอบไปนานแล้วนะคะแต่ว่าอันนี้สถานการณ์โควิดก็แบบยังอะไรอะก็คือแบบมีสถานการณ์โควิดอะก็เลยเลื่อนไปวันสอบวันที่22มอบตัววันที่ เท่าไหร่เราไม่แน่ใจนะคะแต่ทุกคนก็คือน่าจะวัน29นะคะ29 28 27ประมาณนั้นแหละก็คือเราไปมอบตัวนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ไปมอบตัวนะก็คือช่วงเวลานี้ก็คือต้องติวหนังสือนะคะแต่ว่าแก้มจะใช้แอป Study นะคะที่เราได้ลงคลิปกันไปนะคะลงคลิปว่า แอปเรียนและแอปติวนะคะก็นั่นแหละคลิปนั้นนะคะก็สามารถไปดูกันได้นะแล้วก็ไปดาวน์โหลดกันได้นะคะทุกคนก็ พอจบจากวันที่ เท่าไหร่25ใช่ไหมก็คือก็พอวันไปสมัคร วันที่25ใช่ไหมทุกคนก็แค่วันที่9อ่ะเขายื่นใบสมัครมาให้แล้วนะคะโรงเรียนที่จะเด็กที่จะไปเรียนโรงเรียนเขาก็ยื่นใบสมัครมาเขาบอกว่าช่วงรอจนถึงวันที่25เนี่ยให้กรอกไว้ให้เสร็จนะคะเพื่อแบบไปยื่นให้คุณครูที่ใต้ถุนอาคารเรียนนะคะยื่นเสร็จก็ให้เขียนว่าสำเนาถูกต้องแล้วก็ยื่นรูปให้เขาแค่นั้นเองนะคะทุกคนแล้วก็ได้ใบเบ็ดเสร็จแบบเบ็ดเสร็จมาเลยก็คือค่าเทอมแน่ๆนะคะก็เป็นค่าเทอมของชั้นประถมศึกษาชั้นมัธยมศึกษาม.1 นะคะก็นั่นเป็นม.1 นะคะก็ ยังไม่รู้เลยว่าจะอยู่ม.1 ทับอะไรนะคะทุกคนก็ต้องดูก่อนถ้าเราได้ข่าวสารว่า ติดหรือไม่ติดหรืออะไรว่าไงเดี๋ยวเราต้องจะมาแจ้งนะคะแล้วก็อัดคลิปอัปเดตกันนะคะว่า เอายังไงบ้างหลังจากสอบมาแล้วยังเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนก็ช่วงนี้ที่ห่างหายจากการคลิปนะคะก็คือคอนเทนต์มีเยอะนะคะแต่ว่าคือแบบช่วงนี้ก็คิดอยู่ว่าจะทำอะไรให้เข้ากับสถานการณ์ตอนนี้ดีก็อย่าลืมป้องกันตัวตัวเองนะคะทุกคนป้องกันตัว ต้องอย่าลืมใส่แมสนะคะแล้วก็ล้างมือแอลกอฮอล์ด้วยนะทุกคนก็ เหตุการณ์เนี่ยมันก็มีแค่นี้นะคะแล้วก็ที่เหลือๆเนี่ยก็แบบ อยู่บ้านแล้วก็มีเมื่อวานนี้ก็คือตลกมากเลย ล้างแบบก็คือแบบเราล้างบ้านให้ยายใช่ไหมเพราะว่าเวลาล้างจานมันจะเป็นคราบอะคราบขี้ตะไคร่อะก็เอามาล้างให้ยายใช่ไหมแล้วได้ค่าจ้าง20 บาทนะคะ ก็สรุปนะคะ เราเก็บได้แค่คืนเดียวค่ะ แล้วก็เช้าเราก็เอามากินนะคะทุกคนคือแบบไม่สำเร็จสักอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ใครอยากให้พวกทำคลิปใน routine morning routine นะคะ ก็อยากให้ทำ vlog 1วันเดี๋ยวเราต้องหาเวลาว่างๆนะคะ ที่เราจะมาทำคลิปเราเห็นคอมเมนต์แล้วนะว่าอยากให้ทำ vlog 1วันนะคะ แต่ว่าต้องรอแป๊บหนึ่งเนาะมันก็หลายเดือนแล้วอะแต่ว่าต้องรอแป๊บหนึ่งแล้วก็กำลังใช้เวลาว่างๆให้ทำอยู่นะคะ ทุกคนก็ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปอะแต่ว่าเมื่อกี้เราพาทัวร์สวนนะคะ เดี๋ยวเราจะลงให้ไม่พรุ่งนี้ก็เย็นนี้นะคะ ต้องดูแบตก่อนว่าพอไหมก็คลิปสาขาก็ใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนหรือว่าอยากให้บุ๋มอัปเดตอีก หรือว่าอยากให้ทำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแก้มจะพยายามให้ทำแบบต้องคิดคอนเทนต์ว่าให้มันเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้แก้มด้วยนะ ช่องแก้มบุ๋มจอมป่วนนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องใหม่ของแก้มด้วยนะ เป็นแก้ม Channel นะคะ เดี๋ยวแก้มจะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษตรงนี้ไว้ให้เนาะก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะทุกคน